ใครที่ชอบเมนูหมูมะนาว เมนูยำแซ่บๆ อยากให้ลองเมนูนี้ครับ สันคอหมูยำตะไคร้ หมูนุ่มๆ น้ำยำรสจัดจ้าน ตะไคร้อ่อนๆ เข้ากันลงตัวดีมาก วิธีทำก็ไม่ยากครับ มีเทคนิคเคล็ดลับมาบอกกันเช่นเคย ไปดูกันเลยครับ นอกจากเนื้อส่วนสันคอแล้วก็สามารถใช้เป็นเนื้อส่วนอื่นได้นะครับ ทีนี้ถ้าใครต้องการแบบหมูนุ่มๆ ก็ต้องหมักสักหน่อยครับ แต่ถ้าไม่ต้องการนุ่มมากก็ไม่ต้องหมักก็ได้ครับขึ้นอยู่กับความชอบของเรา หมักง่ายๆครับ ใส่เกลือป่นเล็กน้อยครับ ไม่ต้องเยอะ ผงปรุงรสครับ แป้งมันครับ ไอ้นี้แนะนำให้ใส่เลยนะครับ เพราะว่าจะทำให้หมูเรานุ่มเด้งนะครับ เวลาเราหมักหมูหมักเนื้อเนี่ยครับ ถ้าต้องการให้มันนุ่มเด้งนะ เราไม่ต้องใส่เบกกิ้งโซดาก็ได้ครับ ใช้เป็นแป้งมันเลยครับ น้ำเปล่าครับ คลุกเคล้านวดให้ส่วนผสมเข้ากันครับ น้ำเปล่าก็เช่นกันนะครับ นอกจากแป้งมันแล้วเราต้องใส่นะครับ เวลาเราหมักหมูนี่จะทำให้เนื้อหมูมันคงความชุ่มชื้นไว้นะครับ จริงๆแล้วส่วนสันคอก็มีความนุ่มอยู่ระดับหนึ่งแล้วนะครับ แต่ก็เพิ่มความเด้งเข้าไปอีกครับ หมักเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาหรือว่าแรปไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดานะครับ แช่ตู้เย็นช่องธรรมดาเนี่ยครับ ตะไคร้นี่ให้เราเลือกเป็นตะไคร้อ่อนๆนะครับ แล้วก็ซอยบางๆครับ เอาเฉพาะส่วนหัวมันนะครับ หอมแดงก็ซอยบางๆเหมือนกันครับ แล้วก็กระเทียมวันนี้ผมใช้เป็นกระเทียมไทยเป็นเม็ดเล็กแบบนี้ ผมแกะเปลือกเรียบร้อยครับ เพราะฉะนั้นผมจะใส่เป็นเม็ดแบบนี้เลย ถ้าเพื่อนๆใช้เป็นกระเทียมจีนก็ให้หั่นซอยเป็นแว่นบางๆนะครับ หรือว่าจะสับก็ได้ครับ ผมก็จะใส่มะนาวหั่นเต๋าด้วยนะครับ หั่นทั้งเปลือกนะครับ ใช้เป็นมะนาวแป้น นี่เป็นทีเด็ดความอร่อยเลยครับ ส่วนพริกนี่ผมจะหั่นซอยแล้วก็สับนะครับ อันนี้ถ้าใครไม่ทำแบบนี้ก็สามารถไปตำก็ได้ครับ ประมาณนี้ครับ มาเคี่ยวน้ำตาลมะพร้าวทำน้ำยำกันต่อครับ น้ำตาลมะพร้าวใส่น้ำลงไปนิดนึงครับ เคี่ยวให้น้ำตาลละลาย ใครจะใช้เป็นน้ำเชื่อมก็ได้นะครับ แต่ถ้าใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวเคี่ยวเนี่ยมันจะหอมกว่าครับ เพราะว่าเราเคี่ยวน้ำตาลละลายแล้วเราก็จะใส่น้ำปลาลงไปด้วยเลย น้ำปลาก็หอม น้ำตาลมะพร้าวก็หอม เคี่ยวไว้พอน้ำตาลละลายขึ้นฟองแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เราใส่น้ำปลาลงไปครับ คนนิดหน่อย พอได้กลิ่นน้ำปลาแตะจมูกก็ปิดแก๊สได้เลยครับ เรามาลวกหมูกันต่อเลยนะครับ ให้เราตั้งน้ำแล้วพอขึ้นฟองอากาศแบบนี้ครับ พอน้ำอุ่นๆนะครับ ก็ให้เราใส่เนื้อหมูลงไปเลย ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ไฟไม่ต้องแรง วิธีนี้นี่จะทำให้หมูเรานุ่มนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าหมูจะไม่สุก ถ้าเราตั้งน้ำให้เดือดก่อนแล้วเราใส่หมูลงไป จะทำให้หมูหดตัวอย่างรุนแรงนะครับทำให้มันเหนียวและก็ด้านในไม่สุกด้วย เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะลวกกันแป๊บเดียวนะครับ แต่วิธีนี้นี่สุกถึงด้านในครับ เป็นวิธีที่พวกเชฟนี่ใช้มาตั้งนานแล้วครับ บอกไว้สำหรับคนที่สนใจนะครับ แต่ถ้าใครดูแล้วไม่สนใจนะครับ จะทำแบบเดิมตั้งน้ำให้เดือดให้ร้อนแล้วก็ใส่เนื้อลงไปลวกก็ตามสบายเลยครับ ไม่ได้ว่ากันนะครับ อันนี้มาบอกสำหรับคนที่สนใจ ตอนนี้มันยังจมอยู่น้ำอยู่แบบนี้นะครับ พอมันสุกเนี่ยมันจะลอยขึ้นมานะครับ พอผ่านไปสักพักมันก็จะเริ่มขึ้นฟองแบบนี้นะครับ เราก็แค่รอให้มันเดือดครับ เนี่ยครับ พอเดือดแบบนี้ครับ เนื้อมันก็ลอยขึ้นมาแบบนี้ก็สุกแล้วครับ ขึ้นฟองแบบนี้เราไม่ต้องช้อนทิ้งก็ได้ เราไปเทออกครับ เอาเฉพาะหมูมานะครับ ลวกหมูเสร็จแล้วมาทำน้ำยำกันต่อครับ น้ำเชื่อมกับน้ำปลาที่เราเคี่ยวไว้ตะกี้ครับ พริกสดที่สับไว้ น้ำมะนาว เสร็จแล้วก็ชิมรสให้ได้ตามชอบนะครับ ใส่หมูที่เราลวกไว้ครับ ความเด้งของหมูนะครับ ดูด้วยตารู้เลยครับ นุ่มแน่นอน คลุกไปสักแป๊บหนึ่งครับ ให้น้ำยำมันซึมเข้าเนื้อหมูหน่อย ใส่หอมแดงซอยลงไปครับ ตามด้วยตะไคร้ มะนาวหั่นเต๋า ส่วนกระเทียมนี่จะใส่ลงไปหน่อยหนึ่งครับ แล้วก็ไว้แต่งหน้าหน่อยหนึ่ง ก็ผักชีซอยครับ นิดหน่อย เดี๋ยวไปเจอไปชิมกันที่โต๊ะครับ สันคอหมูยำตะไคร้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันดู ความนุ่มเด้งของหมูนี่บอกเลยว่าสุดยอดมากครับ น้ำยำนี่แซ่บจี๊ด กินติดตะไคร้ติดกระเทียมนะครับ มีความหอมของตะไคร้ลงตัวมากครับ สูตรนี้เด็ดอีกแล้วครับ เมนูง่ายๆทำง่ายๆครับ ได้กับข้าวได้กับแกล้ม สูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ